Good afternoon, my brother and sister. My name is Varanya. The reading of the Psalm, uh, a prayer for protection from enemies. Set me by your power, O God. Set me free by your might. Hear my prayer, O God. Listen to my words. Proud men are coming to attack me, cruel men are trying to kill me. Men who do not care about God, but God is my helper. The Lord is my defender. May God use their own evil to uh, punish my enemy. He will destroy them because he is faithful. I will gladly offer you a sacrifice, O Lord. I will give you thanks because you are good. You have rescued me from all my troubles. และฉันได้เห็นศัตรูของฉันพ่ายแพ้ขอบคุณที่ได้มาสู่การร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอเมนขอบคุณมากครับพี่น้องทุกท่านสำหรับคลิกไลค์คลิกแชร์คลิกสมัครสมาชิกให้ผมขอบคุณมากครับสำหรับส่งของขวัญมาสนับสนุนผมในการทำวิดีโอคุณภาพดีบนทิกก็อกและการฟังเพลงนี้ของพี่น้องทุกท่าน Thank you to be to God, sing praise to the Lord, Amen. แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจโดดเดียวเดียวด้ข้างกายไม่มีใครสักคนฝ่าทางชีวิตทุกภัยปรผจญฝ่าลมและฝนก็โดยลำพังแต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลังจะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ยงหากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอเราสองเคยผ่านชีวิตตัวเดียวสองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มทีหนทางยังอยู่แสนไกลจกวันนี้ จะเดินไปทางใดไม่วันจับมือกันเดินด้วยใจอดทนหากใครสักคนล้มลงชุดมือกันขึ้นไปจะฝ่าประจันทุกอันตรายกอดคอกันไปไม่กลัวภยัยพาน สองเคยผ่านชีวิตตัวเดียวสองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มทีห้นท้องย่งอยู่แสนไกลจากวันนี้เพียงเรามีเราหากจะเดินไปทางใดไม่ว่าจะมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงชุดมือกันขึ้นไปจะฝ่าประจันทุกอันตรายกอดคอกันไปไม่กลัวภัยพานจมือกันไปไม่กลัวภัยพานกอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน Thank you very much my brother, and sister, for click like, click share and click subscribe for me. Thank you very much thank you very much for um send me some gift to supporting me to make good qualities video on uh, TikTok. Thank you to be to God sing praise to the Lord. Amen.